สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ฝ้ายพามาเช็คราคาบอนสีนะคะ วันนี้นะคะมีหนุมานออกศึก แล้วก็มีหงสุวรรณมีเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ไปดูกันค่ะว่าราคาเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ฝ้ายอยู่ที่เดิมเลย ตำบลดงขุยอำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้มีต้นอะไรเท่าไหร่บ้างคะฝ้ายเห็นมีหนุมานออกศึกด้วย
จ้า
แบบนั้นไซส์นั้นหนุมานออกศึกเท่าไหร่คะ
งั้น1,200ลูก
1,200นะท่านผู้ชมต้นแบบนี้นะคะ1,200 บาทค่ะ
แล้วก็มีมัคควานรังสรรค์500ไม้แยกหน่อค่ะ
อ๋อมัคควานรังสรรค์500 บาทนะคะไม้แยกหน่อ
อันนี้พระพา 400 ค่ะ
ไม้แยกหน่อ
อมพระพาหนุมานอมพระพา400 บาทนะคะ
แล้วก็มีผีเสื้อสมุทรค่ะ
ผีเสื้อสมุทรเท่าไหร่คะ
400ค่ะ
400 บาทนะคะ
ผีเสื้อสมุทร 400 บาทนะ
อันนี้ส่งออนไลน์ด้วยใช่ไหมคะ
ส่งค่ะ
หงสุวรรณเบบีแบบนี้เท่าไหร่คะ
100เดียวจ้า
100 บาทท่านผู้ชมหงสุวรรณ100 บาทนะคะ
100 บาท
อันนี้จอมทัพ
จอมทัพค่ะ350ค่ะ
350นะคะอันนี้สอนพระนารายณ์เหรอคะหรือว่าสีปาด
อันนี้สีปากค่ะ
สีปาด
ค่ะ350เท่ากันลูก
350 บาทนะคะ อันนี้ขุนศรีโคจคงเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่คะ
200ค่ะ
200 บาทนะคะ
ค่ะขายหมดเลย แล้วก็มีพระพันวษาลูก
นี่พระพันวษา
อ๋อพระพันวษา
ค่ะ
แบบนี้เท่าไหร่คะ
350จ้า
350ค่ะท่านผู้ชม
แล้วก็มีเพชรเจ็ดสี
เพชรเจ็ดสีแบบนี้เหรอคะใช่ไหมเอ่ยอันนี้เหมือนไก่เลย
เหมือนเนาะแต่เพชรเจ็ดสีลูกอันนี้เรือนหลวง
ใช่ค่ะ อ๋อเรือนหลวงเท่าไหร่คะ
เรือนหลวงนี่ก็
เรือนหลวง350จ้ะ
อ๋อเรือนหลวง350ท่านผู้ชมสวยๆเลยนะคะไซส์ตั้งแม่ได้เลย
พญาพลาพันบังก็เหมือนกันค่ะ
พญาพันวัง350นะคะแล้วหงสุวรรณฝั่งนี้เท่าไหร่คะ
หงสุวรรณฝั่งนี้250ค่ะต้นใหญ่แล้ว
หงสุวรรณ250นะคะ นี่ นางวาลี100ท่านผู้ชมนางวาลี100 บาท
นางวารี100 บาท
นี่ค่ะนางวาลี100 บาทฮกหลงก็มีนะฮกหลง50นะคะ โอ้มีหลายต้นเลยท่านผู้ชม ไก่ตัวงามใหญ่ๆแบบนี้เท่าไหร่คะ
200ค่ะ
อันนี้ใช่
200 บาทนะคะ
ไก่ตัวงามหรือเปล่า
หน้าไก่เสร็จไก่ฝรั่งลูก
ไก่ฝรั่ง
อ๋อไก่ฝรั่งโอ้ใหญ่ๆเลยท่านผู้ชม
ตัวงามอยู่นี่ลูก
อ๋อไก่ฝรั่ง
ใช่
เท่าไหร่นะคะ
300ค่ะ
300 บาทค่ะไก่ฝรั่ง
มีหัวหรือยังครับ
มีแล้วค่ะ
300น่าจะมีแล้วเนาะไซส์แบบนี้อันนี้ไก่ราชาวดี
มีหัวแล้ว
ค่ะ
ต้นใหญ่ๆ
350ค่ะ
350 ค่ะ
ตั้งแม่ได้เลยลูกไม้แย่งหนอกนะ
เอาไปตั้งแม่ได้เลยนะคะ
ดูไก่ฝรั่งนะท่านผู้ชม
ไม้แยกหน่อก็จะโตเร็วนะคะ
ส่วนไก่ตัวงามน่าจะไม่มีจุด
แล้วถุงเงินถุงทองแบบนี้
50 บาท
50 บาทนะท่านผู้ชมซื้อไปเช็คราคากันได้นะอ๋อไฟลืมบอกเลย
นี่เนาะ
ถ้าใครสนใจต้นไม้โทรได้ที่เบอร์อะไรคะ
089
089
089
97
897
5019ลูก
5019นะท่านผู้ชม
ลุงสมาน
ลุงสมานนะคะ ถ้าใครสนใจก็โทรมาหาลุงสมานได้นะคะ นี่ค่ะวันนี้คุณป้าเพิ่งออกมาวันแรกเนาะเพราะว่า
หยุดไปผ่าตัดมา
หยุดไปผ่าตัดรักษาตัวมานะคะวันนี้ก็เลยออกมาเป็นวันแรกนี่ค่ะเบอร์โทรอีกรอบนึงค่ะท่านผู้ชม
ป้าจะพูดเขาก็เลย
นี่ค่ะ
มีเบอร์โทรนะครับ
เบอร์นี้เลยนะคะโอเคเดี๋ยวเอาไว้ถ่ายรูปขึ้นปกให้เลยนะคะ นู่นนะคะหนุมานออกศึกต้นใหญ่ก็มีค่ะ
ต้นใหญ่นี้เท่าไหร่ครับหันมาออกศึก
ต้นใหญ่เขาตั้งแม่ลูก
อ๋อตั้งแม่นะคะอันนี้ท่านผู้ชมนี่หนุมานออกศึกโตมากัดสีสุดๆจะเป็นแบบนี้นะคะ
อันนี้มันเป็นไม้แยกหน่อนะลูกป้าจิ้มหมดไปเนี่ย
อ๋อที่ขาย500อ่ะใช่ไหมคะ เอ้ย 1,200
1,200 ไม้แยกหน่อ
อันนี้ ไก่อะไร
อันนี้ไก่สุพรรณ
เนี่ยค่ะ 1,200เป็นไม้แยกหน่อนะคะหนุมานออกศึก
ไม้แยกหน่อ
แล้วเจ้ากรุงไกเซอร์นี่เท่าไหร่คะ
ไก่เซอร์100 เดียวลูก
ไกเซอร์100นะคะ นี่ท่านผู้ชม
ขายดูยาก
ถุงเงินถุงทองใหญ่ๆแบบนี้ถุงเงินถุงทองแบบนี้เท่าไหร่คะ
100 เดียวจ้า
100 บาทก็คือโซนนี้100หมดเลยใช่ไหมคะ โซนนี้100 100นะคะแล้วชวนชมนี่ขายยังไงคะ
เงินชม200 บาทจ้า
ชวนชม200 บาทนะคะ
รากตะขาบนะลูกสวย
สวยมาก ออกชมพูนะคะนี่ค่ะเพิ่งมาตั้งวันแรกนะคะเพราะว่า คือไปผ่าตัดมาใช่ไหมคะแล้วก็ผ่านมาจากช่วงนั้นมันเริ่มเงียบๆด้วยใช่ไหมคะ
2 เดือนอะป้าหยุด
2 เดือนหยุด โอเคขอบคุณคุณป้ามากๆนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันบ้างนะคะขอบคุณค่ะ เนี่ยท่านผู้ชมเมื่อกี้ฝ้ายอ่ะเห็นพี่กบกำลังแพ็คบอนสีเลยนะคะเราจะไปฝั่งนู้นกันบ้างนะคะ ตอนแรกคือเริ่มเงียบไปแล้วนะคะตอนนี้อย่างที่บอกเนาะคุณป้าไปผ่าตัดมากลับมาแล้ว นี่ค่ะพี่กบกำลังแพ็คกันเลยค่ะ นี่ลุงนะก็กำลังเช็ดเลยนะคะ โอเคถ้าใครดูคลิปพี่กบเนาะเดี๋ยวฝ้ายอัดอีกคลิปหนึ่งนะคะตามไปดูกันนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ